ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะ TATA อัลตร้านะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวหกล้อ เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการรถเครื่องสั่นนะเร่งไม่ขึ้นลองสตาร์ทเครื่องดูก่อน เครื่องสั่นเร่งไม่ขึ้นนะ อ่า เครื่องมีเสียงเคกเร่งไม่ขึ้นเร่งหน่วงๆนะฮะ อ่า รถวิ่งไม่ออกเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะว่าเป็นอะไร มาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะก็คือจะพบว่าเกี่ยวกับปัญหาเรื่องหัวฉีดนะ หัวฉีด อันนี้น่าจะเป็นสูบสามนะ สูบที่สามมีปัญหา อ่าหัวฉีดเสียอะไรประมาณนี้นะ โอเค ตรวจเช็คเบื้องต้นนะมา เดี๋ยวมาได้ดูตัวปลั๊กก่อน ปลั๊กมันมีหลวมไหมถอดออกมาทีละหัวเลย ถอดออกแล้วก็ปลั๊กเข้าไปใส่ไปไหม ดึงออกมา อ่าดึงออกแล้วก็ขยับใส่ทำความสะอาดไอ้นี่ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไล่ทุกหัวเลย อ่าใส่ไปเลย ขยับปลั๊กลองสตาร์ทดู เครื่องเดินนิ่งนะ อ่า อันนี้พอเครื่องเดินนิ่งเลย โค้ด ลบแต่ดูลบออกไหม โค้ดลบไม่ออกนะ ตอนนี้เครื่องยังไม่สั่นเนี่ยขึ้นเหมือนเดิมนะหัวฉีดมีปัญหานะครับ อ่า อ่าเริ่มสะดุดเริ่มสั่นแล้ว หัวฉีดมีปัญหานะ ถอดหัวฉีดออกมาล้างปลายนะอันนี้จะเป็นเข็มดำ ถอดมาล้างใหม่ ลองล้างดูอ่ะ หลังถอดถอดหัวฉีดออกมาล้างนะสูบสาม อ่ะติดเครื่องดู เครื่องติด เดินนิ่งนะอ่ะเบิ้ล เออพ่อ อ่า มาดูน้ำมันนะ แต่ละหัว เริ่มฉีด balance กันแล้วนะ อันนี้ค่าไฟ อ่าค่าไฟมา ร้อย อันนี้การฉีดน้ำมันนะสี่สิบสี่สิบสี่สิบเอ็ดนะ อ่านิ่งๆเลย อ่าเดี๋ยวจะลองรันสักพักหนึ่งดูก่อน เดินนิ่งแป๊บเดียวแล้วก็สั่นอีก อันนี้ดึงปลั๊กหัวฉีดออก คือหัวฉีดสูบสามไม่ทำงานนะครับ อ่า อาการเดียวกันเลย ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะ เดี๋ยวจะย้ายหัวฉีดนะสูบสี่มาสูบสามสูบสามไปสูบสี่นะเพื่อจะดูว่า อ่าไฟที่มันมาร้อยหกสิบอะ ว่ามันจะย้ายมาที่สูบสี่ไหมนะเพราะเพราะว่าตอนนี้ก็คือสูบสามอะมันร้อยหกสิบมันเกินมันมากกว่าเขานะแล้วก็สูบสามจะไม่ทำงานก็คือถ้าเราย้ายต้นเนี้ยไปสูบสี่ดูว่าสูบสี่มันจะบอดไหมนะ มาดูค่านะค่าหัวฉีดนะ ที่เราย้ายไปสูบที่สี่นะก็คืออันนี้ก็จะเรียง หนึ่งสามสี่สองนะหนึ่งสามสี่สองนะ อ่าตอนนี้กลายเป็นว่าสูบสอง อ่าสูบสี่นะก็คืออันนี้เลขสองนี้ไฟไม่มานะครับหัวฉีดไม่จ่าย อ่าน้ำมันไม่มานะครับ อ่าแต่ไฟอันนี้สูบที่หนึ่งสามสี่สองสูบสองร้อยห้าสิบนะ ร้อยห้าสิบอันนี้ก็ร้อยกว่า มีอยู่สองสูบนะแปลกๆนะก็คือ สูบสี่กับสูบสองนะนี่ แปลกๆนะการฉีดไฟนะแปลกๆอ่าโวลต์ ตามนี้เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนอ่าสูบที่สี่ก่อนนะตอนนี้ตอนนี้เราย้ายหัวเสียมาอยู่ที่สูบที่สี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนสูบสี่ก่อน ตอนนี้ย้ายหัวฉีดไปอยู่ที่สูบสี่นะก็ไฟก็จะขึ้นโค้ด เกี่ยวกับนี่มีปัญหาที่สูบสี่เลยย้ายสูบแล้วนะ อ่า หลักๆเดี๋ยวก็เราก็มาลองเราจะเปลี่ยนหัวฉีดนะทีเดียวเลยหัวฉีดคือเพิ่งจะสั่งของได้นะเพิ่งจะได้มาอันนี้ได้มาเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนหัวฉีดดูนะ หัวฉีดนะอันนี้ก็ได้มาเรียบร้อยนะตัวนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้หัวฉีดของรุ่นอันตรานะ อ่า ดูนะ จะเปิดฝาหม้อน้ำ ดู ฝาแตกนะ เรียบร้อย หัวฉีดนะฮะ เดี๋ยวเราเอามาใส่ดูก่อน หลักๆเลยน้ำออกมาจากรูนี้นะฮะ ตัวยึดหัวฉีดนะน็อตยึดหัวฉีด อ่า เดี๋ยวลองใส่หัวฉีดตัวนี้เข้าไปดูก่อน ว่าโอเคไหมว่าเครื่องมันจะเดินนิ่งไหมหัวฉีดทำงานไหมนะ เปลี่ยนหัวฉีดแล้วนะสูบสี่มาติดเครื่อง อ่าเครื่องเดินนิ่งนะ ดูน้ำนะ อ่าน้ำไม่มีแรงดัน ก็คือ ปกตินะ จากที่ว่าน็อต อ่าน้ำออกที่ตัวก้ามปูยึดนะฮะน็อตยึดหัวฉีด ตอนนี้ น้ำปกติไม่ไม่ดันนะฮะ การฉีดน้ำมันนะฮะ จากตอนแรกเป็นศูนย์นะครับ หนึ่งสามสี่อ่าสูบสี่นี่นะ อ่าสูบสี่โอเค balance เลยนะ ได้เรียบร้อย ใช้ได้นะเปลี่ยนหัวฉีดหายเดี๋ยวเราจะทำการลงทะเบียนหัวฉีดแล้วเดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดูนะ นี่รถวิ่งอยู่แค่นี้อันนี้เกียร์สาม เกียร์สี่ รถวิ่งไม่ออกอ่ะ ดู แค่นี้แล้วก็รอบอยู่แค่สองพันรอบ รถวิ่งอื้ออื้ออืดนะ วิ่งไม่ได้มันน่าจะมีปัญหา วิ่งไม่ได้เลยแบบนี้ ดู เนื่องจากนะฝาสูบคือน้ำที่ออกนะที่ตาน้ำไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกำลังอัดหรือว่าเข้าไปผสมกับในห้องเผาไหม้นะฮะ ก็คือลูกค้าก็เลยว่าให้ทำแค่เดี๋ยวเปลี่ยนหัวฉีดแล้วกันนะสี่ต้นเพราะตอนนี้รถวิ่งไม่ออกนะวิ่งทื่อๆ อันนี้เราหัวฉีดมา test นะก็คือ หนึ่งสามสี่สอง สูบหนึ่งสูบสามสูบสี่สูบสองนะ อ่าค่าฉีด อันนี้ค่าไฟนะยิงมาเกินนะครับ ค่าไฟยิงมาเกิน ส่วนแรงดันน้ำมันนะค่าค่าการฉีดก็อยู่ประมาณสี่สิบ ค่าฉีดอยู่แค่นี้นะ เปลี่ยนทั้งหมดสี่ต้นนะหัวฉีดนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูแล้วจะมาดูค่ากัน หัวฉีดนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเบิกมาใหม่นะครับอ่าเบิกใหม่ทั้งหมดสี่ต้นนะ อ่า หัวฉีดนะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าจะมีเลขหัวฉีดอยู่เราจะต้องลงทะเบียนหัวฉีดนะอันนี้เราจะทำ mark ไว้ทีละไอ้สูบสาม อันนี้จะเป็นสูบสองนะ ก็สูบหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียนหัวฉีดใหม่ เปลี่ยนสีต้นนะ รหัสโค้ดหัวฉีดนะนี่ อันนี้เราลงสูบสี่นะ สูบที่สี่ โอเค เราจะทำการไล่ลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทีละหัว หลังจากเปลี่ยนหัวฉีดเข้าไปแล้วนะสี่ต้นนะ อ่าลงโปรแกรมลงทะเบียนหัวฉีดเรียบร้อย อ่าค่าการฉีดน้ำมันอ่าดูไฟก่อนนะไฟ อ่าหนึ่งร้อย ร้อยหกนะอยู่ประมาณนี้ ใช้ได้นะจากตอนแรกขึ้นไปร้อยห้าสิบนะ อ่าอันนี้ balance เท่ากันแล้วแล้วก็การ ฉีดน้ำมันนะเท่ากันสี่สิบ อ่า เดี๋ยวก็ทำการลงทะเบียนหัวฉีดนะปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ ต่อไปคือการปรับค่าการฉีดน้ำมันนะ อ่าไป อ่า test ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ อันนี้สั่นเบาๆ อ่าเรียบร้อยนะนะ อันนี้มันไม่กระตุกแรงนะเบาๆนะตัวหกล้อ โอเค ไปลองวิ่ง test ดู ทดสอบวิ่ง test นะหลังแก้ไขนะเปลี่ยนหัวฉีดทั้งหมดสี่หัว อ่า TATA อัลตร้า อันนี้รถ ตัวนี้รอบจะตัดอยู่ที่ สามพัน รอบนะ ตัดอยู่ที่ สามพัน รอบ จากตอนแรกนะรถวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ได้นะก็คือรถวิ่งอยู่ได้แค่ ยี่สิบสามสิบเอง อ่ามาดูตอนนี้นะ อยู่ที่เกียร์ห้า อ่าเกียร์ห้าถ้ารอบใกล้ๆ สามพัน รอบมันจะตัดนะตัดออกตอนนี้เกียร์ห้าอยู่ที่เก้าสิบ อ่า เกียร์หก อ่าเกียร์หกนะ ลองดูนะว่ารถจะวิ่งได้ประมาณนี้ รถก็จะไหลไปเรื่อยๆนะอัตราการเร่งได้อยู่นะคือประมาณนี้เลย อ่าวิ่งได้เป็นร้อยนะครับ อ่ะสำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้จะเป็น TATA อัลตร้านะตัว รุ่นหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะอ่าตัวนี้จะเป็นแค่ตัวหนึ่งร้อยสี่สิบแรงนะตัวนี้ตัวหนึ่งร้อยสี่สิบแรงเท่านั้นนะ แต่ทำ body มาใหญ่นะครับรถมันเลยวิ่ง อ่ากำลังไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะอะไรประมาณนี้มันใหญ่เกินตัวนะ อ่าอันนี้ก็ได้ประมาณนี้อ่าไปเรื่อยๆนะรถวิ่งเร็วไม่มากอ่า โอเคอันนี้ก็จะมีลูกค้าแจ้งอาการรถ มีอาการรถวิ่งเร่งไม่ขึ้นนะก็คือหลักๆเลยหัวฉีดมีปัญหานะหัวฉีดมีปัญหา อันนี้ก็เปลี่ยนหัวฉีดทั้งหมดสี่ต้นเลยนะปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่แล้วก็ไอ้เรื่องน้ำรั่วที่ฝาสูบนะมันอยู่ใน มันไม่มีปัญหาไม่มีแรงคือพูดง่ายๆเลยสามารถใช้ได้มันอยู่ที่เกลียวน็อตตัวยึดหัวฉีดสูบสี่นะอันนี้เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจแล้วลูกค้าจะเอาไปใช้งานก่อนนะอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อ่าอันนี้ก็จบสวยๆไปเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ